หายหน้าหายตากันไปสามสี่เดือนเลยนะฮะวันนี้ไม่รู้จะเอาเกมอะไรไไมาให้เล่นมาเล่นดีมเี่ให้ดูหน่อยดีกวนนะ่าไม่รู้จะเอาอะไรมาลงวนะ่ะอยากจะอวดหน่อยวันนี้ซื้อเมซี่ได้แล้วอ่ะครับบูโน่แบ็กไวลามอสเดเคอาร์คอสตาวอร์กสมีหมดนะฮะตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเมซี่เนี่ยมันจะขนาดไหนนะ เมสซี่ในฤลี่สิบเน,นะครับยังไม่ได้อัพอะไรทั้งสิ้นนะครับจะดูว่าเมสซี่เนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับจะมาทดสอบเมสซี่เลยครับถือว่าอัปเดตรายละเอียดมาดีมาก,มากนะครับจากเก่าๆจากผ่าเก่าๆนี่ อัปเตดตไปเยอะอตดแหม่ล้มหน้าล้มหน้าแหม่ครับได้ดูสกิลเมซี่แล้วนะฮะเนี่ยล้มไปแค่ช่วงแขนเองอยากเล่นไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับในเพลสโต้นะครับผมเกมดิบลีกนะฮะสองพันยี่สิบเอ็ด สองตัดหลังล่ามองนะบีไปโอ้โหสุดทางประเดี๋ยวเซฟได้ครับเด็กแก่์เปิดขึ้นหน้าไปเลยฮะ Hernandez and he's looking for the assistance flag see. is down great oh, job yeah, Perfectly right. executed good ball well played back to Walter center that's good link up play oh defended. lucas in possession He got that pass all wrong. That's not like him at all. Bruno Fernandez tries from distance. Rodriguez. Oh quality defending there. Bruno it here like it here. Is proper. Oh, that's good work and by there. the defense. Just offside. จบขึ good, oh, ้นรฮะโอ้โหโฆษณาได้รับโฆษณา โอเคครับคือสองมาเมื่อกี้มีปัญหากับโฆษณาเล็กน้อยฮะขออภัยด้วยครับผมนะครับด้านมุมจอด้านขวาบนสุดนี่มันเป็น,ปนอัพอ่าก็าได้เลยอัพพลังนะฮะบางทีมันหมดมันหมดแรงนะฮะสามสิบบาทต่อครั้งนะครับ <ident> นี่จะมารีวิวตัวเกมให้ดูเลยเดี๋ยวฮะ หลายหคนเคยเล่นแล้วแต่หลายหายคนยังไม่ได้เล่นนะครับรายละเอียดมาจากเดิมเ <Good distribution. S 1> ยอะมากครับผู้ชมเออยโค้ดเออยมานะครับค่อน well <time> ข้างจะเหมือนจริงนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับอันนี้เรามีการขอเป็นตัวนะครับ ยกมาแมนมีตัวดักกับนะ่งฮะสี่ลฮะเรียบร้อยครับเสร็จส่งให้บุนโด้ครับบุนโด้ส่งให้สี่ไปแล้วหลุดไหมโอ้โหติดเซสเปิดมุมครับเตะมุมครับลูกเตะมุมจากบุนโด้ฟอรนเดเด เข้าไปปัดออกไปได้นะครับเฉียดชิวมากลูกเมื่อกี้อูโดเตะมุมอีกครั้งครับโอ้โหชนเาเข้าไม่ทันน่ะโอ้โหโคตรเสียดาย ยิงไกลเรียบร้อยครับยิงไกลครับเมสซี่โคตสดโคตรสด well, โอ้โหดูลูนี้ปั่นโคตรสวยะสามเหลี่ยมเลย แต่เวอร์ชันนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับจะไม่ได้เล่นออฟไลน์เหมือนเมื่อก่อนแล้วล็อกอินด้วยเฟซบุ๊กก็ได้นะครับโอ้โหรดที่ละสี่ใชงครับส่ <c oughs> งองสองส่งดูเด่งสวยเลย y โอ้โหโดนหลอกฮะบโนโอนาเดสตกลงมาไปให้แค่เล่นก็ใกล้เฮนเดรสันฮะเปลี่ยนช่วงทุ่มเวลา มองสกัดไม่ได้ครับโอ้ยมันตีเข้าพวดตัวน่าพัฒนามาเยอะเลยครับตัืองด้านของตัวเกมนะคือมันสวยมากขึ้นรายละเอียดดีขึ้นนะนี่ก็คอามชิ่ชสมงอาแล้วครับ ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเอามาให้ดูเป็นไฮทิ้งเฉยๆนะฮะแล้วก็จะบอกว่าเกมเนี้ยถ้าเราจะเพิ่มเงินเนี้ยเราแค่ดูโฆษณาเงินก็ได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นจบเกมแค่นี้นะครับเราชนะไป2-0นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับก,ก,การติดตามรับชมนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับอย่าลืมกไดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้